ซื้อยกลังเพิ่งจะ ขวดละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเองนะครับผม จากที่เมื่อก่อนเคยซื้อสองร้อยยี่สิบบาทนะฮะนี่ครับผมถูกมากเลยนะฮะ ก็ถือว่าตอนแรกตอนแรกที่ถามเขาก็ตกใจเหมือนกันว่าเออทำไมราคามันถูกจังนะฮะ แต่ก็ถูกแต่ราคาถูกก็ดีแล้วนะฮะดีแล้ว กลัวแค่ว่าเป็นยาปลอมแค่นั้นเองนะครับผมพี่โตเคยโดนยาปลอมไปหลายรอบอยู่เหมือนกันฮะ ยาคุมปลอมเนี่ย ตอนนั้นโดนไปก็คุมหญ้าไม่อยู่นะครับผมฉีดไปเท่าไหร่ก็คุมหญ้าไม่อยู่นะฮะแล้วก็ยาฆ่าหญ้าก็เหมือนกันนะครับผมเคยโดน เคยโดนยาปลอมไปหลายรอบเหมือนกันนะฮะฉีดเท่าไหร่หญ้าก็ไม่ตายแค่เหลือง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 แค่นั้นเองนะครับผมแต่ก็ไม่ตาย แต่ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะครับผมว่าไอชุดนี้จะปลอมไหมแต่พี่โตดูมันก็ไม่น่าปลอมนะทุกคนว่าว่าปลอมไหมเอ่ย ผลิตภัณฑ์คือถ้าปลอมก็ปลอมได้เหมือนเป๊ะเลยแต่ไม่ไม่น่าปลอม นี่วันหมดอายุก็มีเอ้ยวันที่วันที่ผลิตก็มี อ่ะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมามาว่ากันนะครับผมค่อยมาลุ้นกันสวัสดีครับพบกับพี่โตแล้วนะครับวันนี้พี่โตได้ไปซื้อปุ๋ยที่ร้านขายปุ๋ยมานะครับผมตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปซื้อปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้ามาสักหนึ่งลูกนะครับผมเอามาทำเป็นปุ๋ยรองพื้นแล้วก็จะไปซื้อยาคุมนะครับผม ยาคุมหญ้านะฮะทีนี้ว่าตอนที่พี่โตไปซื้อครับผมพี่โตไปเจอ ปุ๋ย สูตรเล้งหัวนะครับผมคือศูนย์ศูนย์หกสิบเนี่ย เมื่อปีที่แล้วนะฮะพี่โตจำได้ว่า หาซื้อยากมากนะครับผมเพราะว่ามันขาดตลาดวันนี้ไปเจอนะครับผมพี่โตก็เลย ยกมาเลยสิบลูกนะครับผมเอามาเก็บไว้ก่อนนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ใช้หรอกนะครับผมเพราะว่าศูนย์ศูนย์หกสิบเนี่ยพี่โตจะใส่ก็คือใส่ช่วงที่มันเริ่มลงหัวแล้วนะครับผมก็คือประมาณ สี่เดือนขึ้นไปนะครับผมถึงจะใส่ศูนย์ศูนย์หกสิบแต่นี้ว่าด้วยความที่ อ่ามันมีนะครับผมแถมราคาเนี่ยเนี่ยฮะอันนี้ราคาราคาของปุ๋ยสูตรศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับผมราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ก็พี่โตก็เอามาสิบลูกเลยนะฮะก็คือซื้อก่อนหกลูกแล้วก็ มาซื้อเพิ่มอีกสี่ลูกนะครับผมเป็นสิบลูกเลยสูตรสิบห้า สิบห้านี่ฮะ นี่นะครับผมราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็ตัวยาคุมนะครับผมยาคุมอันนี้พี่โตแปลกใจมากเลยว่า เอ่อทำไมยาคุมยี่ห้อนี้ถึงได้ถูกขนาดนี้นะฮะ พี่โตจำได้ว่าครั้งเมื่อปีที่แล้วอ่ะ พี่โตซื้อมาอยู่ที่ ขวดหนึ่งอ่ะมันตกขวดละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมปีนี้นะฮะ ขวดหนึ่งอ่ะมันแค่หนึ่งร้อยหกสิบบาทเองเนี่ยฮะแล้วพี่โตซื้อยกลังทุกคนดูนะฮะ ทุกคนดูรายการที่เขาจดมา พี่โตซื้อยกลังราคา หนึ่งร้อย สามสิบบาทเองนะฮะ ถูกมากนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่ถูกมากเลย นี่ครับ ตอนแรกพี่โตคิดว่าเป็นยาเก่านะฮะ กลัวจะเป็นยาเก่ากลัวจะเป็นของปลอมแต่ทีนี้พอพอพี่โตมาแกะดูมันไม่ใช่ยาเก่านะฮะมันน่าจะเป็นยาใหม่นะทุกคนทุกคนดูสั้นดูมัน แบบ แบบนี้น่าจะเป็นยาใหม่ใช่ไหมฮะ เอ็ม เอฟ จี หนึ่งแปด ทับหนึ่งหนึ่งทับสองศูนย์สองสอง น่าจะเป็นยาใหม่นะฮะแล้วก็ไม่น่าจะใช่ยาปลอมด้วยนะครับผมแต่ราคานี้ถูกมากเลยนะฮะ ซื้อยกลังเพิ่งจะ ขวดละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเองนะครับผม จากที่เมื่อก่อนเคยซื้อสองร้อยยี่สิบบาทนะฮะนี่ครับผมถูกมากเลยนะฮะ ก็ถือว่าตอนแรกตอนแรกที่ถามเขาก็ตกใจเหมือนกันว่าเออทำไมราคามันถูกจังนะฮะ แต่ก็ถูกแต่ราคาถูกก็ดีแล้วนะฮะดีแล้ว กลัวแค่ว่าเป็นยาปลอมแค่นั้นเองนะครับผมพี่โตเคยโดนยาปลอมไปหลายรอบอยู่เหมือนกันฮะ ยาคุมปลอมเนี่ย ตอนนั้นโดนไปก็คุมหญ้าไม่อยู่นะครับผมฉีดไปเท่าไหร่ก็คุมหญ้าไม่อยู่นะฮะแล้วก็ยาฆ่าหญ้าก็เหมือนกันนะครับผมเคยโดน เคยโดนยาปลอมไปหลายรอบเหมือนกันนะฮะฉีดเท่าไหร่หญ้าก็ไม่ตายแค่เหลือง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 แค่นั้นเองนะครับผมแต่ก็ไม่ตาย แต่ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะครับผมว่าไอชุดนี้จะปลอมไหมแต่พี่โตดูมันก็ไม่น่าปลอมนะทุกคนว่าว่าปลอมไหมเอ่ย ผลิตภัณฑ์คือถ้าปลอมก็ปลอมได้เหมือนเป๊ะเลยแต่ไม่ไม่น่าปลอม นี่วันหมดอายุก็มี อ่ะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมามาว่ากันนะครับผมค่อยมาลุ้นกัน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ